โอเคครับ คราวนี้คลิปนี้จะเป็นเกี่ยวกับตัวเสริมนะครับ อันนี้ผมรวมทั้งตัว Academy กับ Dark Gift นะครับ เอ้ยไม่ใช่ Academy กับDawn of Technology นะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะ <clears throat> เวลาถ้าสอนคนเล่นใหม่อ่ะ สอนภาคหลักกับ Academy ก็โอเคละ ตัว Dawn of Technology เนี่ย มันเป็นตัวเสริม Mini Expansion ที่ทำให้เกมเนี่ยสมบูรณ์ขึ้น แล้วก็ ถ้าคุณใส่เบสเกมผสมกับ Academy อ่ะ มันยังไม่สุดนะ มันต้องใส่ Dawn of Technology อีกตัวเนี่ย เกมเนี่ยออกมาสุดมาก เพราะอะไร เพราะ character แต่ละตัวความ balance ไม่เท่ากัน เก่งไม่เท่ากัน skill ติดตัวไม่เท่ากันนะครับ แต่ตัว Dawn of Technology เนี่ย มันจะเข้ามาเปลี่ยนทำให้ character บางตัวไม่เก่งจน over ไป ไม่กากจน noob ไปเลย ปกติเนี่ยเราเล่นตัวโซ่เล่นยากมาก skill ไม่ค่อยได้ใช้ท่ามันไม่ค่อยได้เล่นนะครับ แต่ตัว Dawn of Technology เข้ามาปุ๊บ มันให้ตัวละครที่เป็นตัวโซ่อะเก่งขึ้นเยอะเลย มี skill ติดตัวเพิ่มขึ้นมาอีก boost action ให้แรงขึ้น แล้วก็มีกลเทคโนโลยี มีกลส่วนตัวที่ทำให้มีท่าแปลกๆเพิ่มขึ้นอีกนะครับ มาดูกัน เริ่มที่ตัว Academy ก่อน <coughs> ถ้าเราใส่ตัว Academy นะครับ อย่างแรกเลยการ Action Location เนี่ยมีเพิ่มอันหนึ่งนะครับ คือ Academy อย่างที่สองเลย Character เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนไงดูมุมขวาบน เราไปใส่ละ Academy การ์ดที่ใส่จะมีการ์ดที่เป็นพวก Special Assignment ที่เป็น Academy นะครับ ถ้าใส่ Dawn of Technology ก็จะมีนี้นะครับ ต่อมาผมบอกอย่างคือ Academy อ่ะใส่ต้องใส่นะ เกมทำให้กลายเป็นเกมที่ดีขึ้นอีกเยอะเลย เพราะอะไร เพราะมีสิ่งที่เรียกว่าโปรโตเก้ครับ ตัวนี้ เริ่มมาทุกคนจะมีโปรโตเก้ที่มี Action Point 1นะครับ เวลาเราอัปเกรด skill ให้โปรโตเก้ต่อไปมันจะกลายเป็นตัวที่มี Action Point 2 แล้วก็มี Action Point 3 ในอนาคต เก่งเท่าพ่อมันเลยนะครับ เริ่มมาเราจะมีโปรโตเก้ติดตัวหนึ่งตัว ตอนแรกค่าจ้างยังไม่ต้องจ่ายด้วย พอมันเริ่มมี skill แล้วค่อยจ่ายนะครับ ถัดมาคือมี Action Assignment การ์ดเพิ่มอีกกล่องหนึ่งเข้าอยู่ตรงนี้ แล้วก็อันนี้โทเค็นนะครับ อีเวนต์อีกเซตอีก7เม็ดนะครับ เป็นอีเวนต์7เม็ด เวลาใส่เนี่ยเราจะสุ่มนะครับ เอาสีเขียวออก7อัน เอาไอ้สีฟ้าอันใหม่7อันใส่เข้าไปแทน แล้วก็สุ่ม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 เปิดมา3อัน แล้วก็ ถัดมาคือ อันเนี้ย ตัว peak ก็คือ บอร์ดAcademy Action นะครับ หมดละ อันนี้การ setup ของ Academy นะครับ ต่อมา ตัว setup ของ Dawn of Technology นะครับ คือแผ่นนี้ แผ่นเทคโนโลยีแผ่นนี้นี่เอง นะครับ ดูว่าเราเป็นเผ่าอะไร เป็นประเภทไหน ถ้าเราเป็นโซ่ก็แผ่นนี้ไปเลย ถ้าเอาเราเป็นเผ่าผีก็ได้แผ่นนี้ไป ดังนั้นเผ่าแต่ละเผ่า เผ่าแต่ละเผ่านั่นแหละ นะครับ ทั้ง4อันนะ ตัวเทคโนโลยีจะไม่เหมือนกันเลย นะครับ ความสามารถก็จะไม่เหมือนกัน ทีนี้ board player ก็จะพลิกมาเป็นแบบด้านนี้ด้วย มันจะมี2ด้าน board player คือแบบที่ไม่มีรูปชาร์ตกับแบบที่มีรูปชาร์ตให้เล่นแผ่นที่มีรูปชาร์ตแหละ ดูตรงนี้ แล้วทีเนี้ยถ้าใส่ตัว Dawn of Technology shard เริ่มต้นมาเราจะมี2ชาร์ตนะครับ เวลา refill เราจะ refill จากล่างขึ้นบน แต่เวลาใช้เนี่ยจากบนลงล่างจำไว้นะ เติม จากล่างขึ้นบนใช้จากบนลงล่าง ต่อมาถ้าเราใส่ Dawn of Technology จะมีกลส่วนตัว อย่าง Get Optical ก็จะมีกลนี้ Space Warping นะครับ ความสามารถของกลของตัวเองคือ นอกจากจะทำให้กล basic เนี่ยมันแรงขึ้นแล้ว อันนี้รู้สึกเป็น Transport Man มั้งแทน Transport Man จาก ซึ่งจะมี 5 คะแนน 5 บาทนะครับ 2 ชาติ กลายมาเป็นกลส่วนตัวเนี่ยที่ทำให้มี 7 คะแนน แล้วก็มีโบนัสจบเกมด้วย แทนโบนัสจบเกมของดวงตาเลยก็ได้ ซึ่งตัวนี้ดีมาก ผมบอกเลยเพราะว่าบางตัวเนี่ยจะมีความสามารถต่างกัน อย่างการ์ดกลประจำตัวบางตัวอย่าง น้องเลดโลตัสเนี่ยก็สามารถ action หนึ่งอะสามารถลงได้2ที่กับ action หนึ่งลงได้2ที่ อะไรเงี้ย สนุกมาก นะครับ ตอนเทคโนโลยีก็ไม่มีอะไร ก็เพิ่มแผ่นนี้แล้วก็เพิ่มแผ่นนี้ แล้วก็เพิ่มกลประจำตัว แค่นี้เอง แล้วก็ใส่การ์ดที่มันเป็นการ์ดตัว Dawn of Technology มุมขวาบน นะครับ นิดเดียวนิดเดียว Dawn of Technology จะเพิ่มนิดเดียว แต่เพิ่มนิดเดียวแต่เกมลุ่มลึกไปเลย ซึ่งไม่เหมาะสำหรับคนที่เล่นครั้งแรกนะครับ คนที่เล่นครั้งแรกเล่น base game ใส่ Academy ก็พอละ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สมมุติว่าเริ่มต้นรอบใหม่เราทำยังไง เริ่มต้นมี3คะแนน เงินเพิ่มขึ้นอีก2บาทนะครับ ทีนี้เรามาสอนก่อน ว่ามีอะไรเพิ่มขึ้น พอขึ้นรอบใหม่สิ่งที่เราต้องทำคือปึ๊บ เราจะเปิดตัวจดหมายเนี่ย2ฉบับ นี่ตัวจดหมาย สุ่มเปิดมา2อันนะครับ มาวางไว้บนช่อง action ตรงนี้ จะเป็น skill ที่เราสามารถทำให้โปรตุเกสเนี่ยไปเรียนได้ นะครับตรงโน้น ทีนี้ action ตรงนี้ใช้ยังไงสมมุติคว่ำคว่ำ คว่ำคว่ำ เปิดปึ๊บปึ๊บ ทีเนี้ยเวลาเราไปทำ action นะครับที่ Academy เปี้ยง3บวก2 5 action 5 action ที่ Academy ทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยเราสามารถจ่าย2 action เพื่อเรียนความสามารถให้โปรตุเกสตัวนี้ได้เราจะเอาแผ่นเนี้ยเอามาใส่ให้โปรตุเกสเลย จากล่างขึ้นบน ทีนี้เนี่ย เราสามารถจ่าย2 action เพื่อเรียนความสามารถใหม่ให้โปรตุเกสได้แค่ใบเดียวต่อ1 worker ต่อ1 worker เท่านั้นแปลว่าถ้าผมอยากจะเรียนซ้ำใน turn เดียวกันเนี่ยผมต้องเอา worker ไปเก็บ Special Assignment แล้วก็ลง Academy อีกรอบหนึ่งถึงจะทำให้ เราสามารถเรียน2 skill ในรอบเดียวได้ ก็คือ1 location card อะเรียนได้1 skill ว่าง่ายๆ อ่ะ action ที่2ทำได้คือจ่าย1 action เพื่อสุ่มเปิดจดหมายฉบับใหม่ขึ้นมาได้ ทีนี้การสุ่มเปิดจดหมายฉบับใหม่จะทำได้ก็ต่อเมื่อมีช่องว่างเท่านั้นถ้าอย่างเงี้ย เราสุ่มเปิดละเรา action point เราเปิดอีกไม่ได้เพราะช่องว่างมันเต็ม นะครับ จบรอบแผ่นที่ไม่มีใครเอาก็โยนทิ้ง ง่ายๆ อ่ะหมดแล้ว ทีนี้ action ถัดมาที่ทำได้คือจ่าย2 action เพื่อทำการ renovate room นะครับการ renovate ห้อง ห้องเกมนี้มี2ประเภทนะครับอยู่ตรงนี้เลย ก็คือ practice room กับ classroom นะครับทีนี้มันก็จะมี3 level level 1 16 36 เหมือนเดิมถ้าเกิดว่าเราเลือกที่จะสร้าง renovate คือ action สร้างห้องนั่นแหละถ้าเราอยากจะสร้างห้องเนี่ยที่เลเวลสูงกว่า fame ของเราเราต้องเสียคะแนนตามเสียเงินตามส่วนต่างเหมือนกันสมมุติผมคะแนน30ผมจะสร้างห้อง36ผมก็เสียเงิน6บาทนะครับ ทีนี้เปิดห้องนะครับทำยังไงก็เลือกเลยอยากเปิดอะไรสมมุติว่าผมอยากเปิด classroom นะครับ classroom คือสิ่งที่เรียกว่าอัปเกรดมายากลให้มันแรงขึ้น สมมุติผมอยากเปิด classroom เนี้ย classroom 16ใช่ไหม ผมมาลงที่นี่เขาบอกว่าถ้าเปิด classroom 16คุณสามารถจ่ายเงิน5บาทเพื่อ3คะแนนได้ อ่ะผมว่าจ่ายเงิน5บาทปิ้งคะแนนก็วิ่งเลย1 2 3ปั๊มแต้มง่ายๆทีนี้นะครับเขาบอกว่าเราเนี่ยจะได้ธงตามรอบนะครับธงเนี่ย ดูว่าอันนี้เปิด classroom เนาะโอเค classroom ดูว่ารอบนี้รอบที่เท่าไหร่ตามนี้อย่างเงี้ยผมเปิดธงที่รอบแรกเลยเราจะได้4ธงเอาธงมาวาง4อัน1 2 3 4 concept นะครับของการ renovate room เนี่ยอย่างที่บอกคือมันไม่ใช่ ห้องของใคร ทุกคนสามารถใช้ความสามารถของห้องนี้ได้หมดแต่เจ้าของห้องที่เปิดจะได้คะแนนและจะได้ธงธงสำคัญยังไงธงเป็น majority นะครับจบเกมเนี่ยใครมีธงเยอะสุดจะได้โบนัสคะแนนสูงมากๆสูงเท่าไหร่จำไม่ได้ต้องไปดู ในคู่มือ นะครับ คะแนนตามนี้ นี่คือตอนจบเกมใครคะแนนธงเยอะสุด4คน3คน2คนนี้5แต้ม10แต้ม5แต้ม ทีนี้นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราลงธงจนหมดแล้วผู้เล่นอื่นจะต้องเอาธงที่ยังไม่ถูกใช้ออกจากเกมคนละอันซึ่งแปลว่าจะทำให้เขาเนี่ย ไม่มีทางเป็น majority แน่นอน นะครับ อ่ะหมดแล้วการลงธงเราสร้างห้อง ถ้าเราสร้างตัว practice room เหมือนกัน ก็อย่างเงี้ย practice room ก็จะเป็นแบบนี้ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ สองห้องนี้ต่างกันยังไงนะครับ ทีนี้เรามีอีก2 action นะครับคืออันแรกเอากลที่เราต้องการ มาใส่ practice room classroom หรือเอากลที่เราอยากจะอัปเกรดมาใส่ลง practice room นะ classroom คือการเปลี่ยนกลไปเป็น income นะครับมันจะเพิ่มเกม ตัวเสริมมันจะเพิ่ม phase ใหม่เขาเรียกว่า phase practice room นะครับไม่ใช่โทษ phase classroom classroom phase เนี่ยก็คือ phase รับ income ก็คือการเปลี่ยนกลเนี่ยเราไม่อยากบอกว่าต่อไปเนี้ยเราไม่อยากจะเอากลมาแสดงในโรงละครแล้วเราเอากลเนี่ยมาแสดงไว้ classroom นะครับก็คือต่อไปเนี้ยตั้งแต่ยุคที่เราลงกลนั้นไปอ่ะ ตั้งแต่เราในตั้งแต่ยุคที่ลงกลใน classroom อ่ะกลนั้นจะไม่สามารถเอาไปเล่นที่เวทีได้อีก เราจะเล่นเวทีครั้งสุดท้ายในรอบนั้นหลังจากนั้นเอาลงไม่ได้แล้ว นะครับเพราะว่าคนไม่ไปดูเวทีแล้วคนมาดูที่นี่แทน นะครับ อ่ะเอาง่ายๆก่อน เราจะเอาเม็ดตัวนี้ อย่างเช่นตอนนี้กลตัวนี้เป็นรูปหัวใจใช่ไหมเราจะเอาเม็ดเล็กๆที่เป็นรูปหัวใจออกมา นี่เม็ดเล็กอันนี้ เราอยากจะเอากลนี้ไปอัปเกรดทีเนี้ยจำนวน action point มันเขียนเป็น question mark เนาะเขาบอกว่าถ้าเอากลเลเวล1ไปใส่เนี่ยใช้1 action point เลเวล16ใช้2 action point กล36ใช้3 action point เงี้ยใช้1 action point เอากลไปลง ปุ๊บเลือกได้ว่าจะอยู่ช่องไหนนะครับ ถ้าเอาลงช่องบนอย่างช่องเนี้ยเอาไปลงปุ๊บเขาบอกว่าต่อไปเนี้ยกลรูปหัวใจผมอะต่อไปเวลาเอาไป prepare ครับใช้ action point น้อยลง1 action point หรือถ้าผมเอามาลงอัปเกรดที่ช่องนี้แปลว่าต่อจากนี้ไปเวลากลนี้ถูกแสดงจะได้1คะแนนกับเงิน1บาทเพิ่มขึ้นทั้งเกมจนกว่าเราจะย้าย ทีนี้นะครับเราสามารถจ่าย action point เพื่อย้ายไอ้ตัวเนี้ยย้ายไปย้ายมาได้หรือจะย้ายเข้า classroom แต่ classroom จะพิเศษตรงที่ ถ้าเราย้ายเข้าแล้ว เราสามารถย้ายไปย้ายมาได้แค่ใน classroom นะครับเราจะย้ายออกจาก classroom ไม่ได้ นะครับ ซึ่งไม่เหมือนไอ้นี่ย้ายอย่างอิสระด้วยเหตุผลคือไม่งั้นเดี๋ยว ท่ามันจะมั่ว นะ <laughs> ครับ ทีนี้ในเวลาที่เราย้ายกลหรือว่าลงเอากลไปลงที่ classroom หรือย้ายกลจาก practice room มาเข้า classroom เนี่ยถ้ากลที่ย้ายมามันเลเวลตรงกับเลเวลของห้องเนี้ยจะได้โบนัสอย่างเช่นถ้าผมเอากลเลเวล16มาลงอย่างเงี้ยผมได้2 บาท1 shard นะครับ โอเค ทีนี้จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อกลนี้อยู่ใน classroom กลนี้ จะไม่สามารถทำ action ที่เวิร์กช็อปได้อีกต่อไปแล้ว นะครับเราไม่สามารถเข้าเวิร์กช็อปเพื่อ prepare กลนั้นได้แล้ว นะครับแต่รอบนี้กลยังถูกแสดงได้อยู่ นะครับหลังจากนี้พวก trick ที่เหลืออยู่บนเวทีที่ตรงกับกลที่เรามาลงใน classroom เนี่ย จะไม่สามารถแสดงได้ต่อไปก็คือโยนทิ้งไปเลยรอบนั้น ต่อไปเนี้ยก็โยนทิ้งหมดเลย นะครับ หมดละ เนี่ยสัญลักษณ์นี้หมายความว่ายังไง สมมุติว่า กลที่ผมใส่เป็นกลรูป หัวใจเนาะ ก็ดูอย่างนี้ นะครับหมายความว่าตอนจบยุคนะครับกลเนี้ย ผลิตเงินได้เท่าไหร่ได้เงินเพิ่มอีก3 บาทสมมุติว่าเงินกลผมมันผลิตเงิน0 บาทใช่ไหมผมเอากลนี้ไปใส่ จบยุคก็จะเป็น income 3 บาทตลอดนะครับก็จะได้เงิน3 บาท อย่างถ้าเป็นได้ชาร์จก็ได้ชาร์จเพิ่มมันอะไรแต่เงี้ยกลมันไม่ได้ชาร์จมันก็เลยไม่ได้ชาร์จอีก มันก็เลยจะไม่ได้ชาร์จต้องเป็นกลที่ได้ชาร์จมันถึงจะได้ชาร์จเพิ่ม อะไรอย่างนั้น ทีนี้นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามโทเค็นผมโทเค็นเราวิ่งมาถึงตรงนี้ติ้งเขาบอกว่าจะเปิดสล็อต ก็คือรอบ4กับรอบ6เนี่ยพอมาถึงรอบ4ปุ๊บสล็อตจะถูกเปิดเพิ่ม2สล็อตเมื่อถึงรอบ6ปุ๊บ สล็อตก็จะถูกเพิ่มอีก2สล็อตนั่นเอง จะทำให้สร้างห้องได้เพิ่มขึ้นนะครับเพื่อไม่เกิดการสแปมห้องตั้งแต่ต้นเกม สุดท้ายและท้ายสุดของ Academy ก็คือโปรตุเกส อันนี้คือจุด peak ของเกมเลยนะครับเขาบอกว่า ทีเนี้ยเมื่อตัวโปรตุเกสเนี่ย ได้รับ skill ด้วยเหตุผลที่ว่ามี worker ตัวอื่นไปลงเก็บ skill มาให้โปรตุเกสหรือโปรตุเกสไปลงเพื่อเก็บ skill มาเองนะครับจะทำให้โปรตุเกสเก่งขึ้นเรื่อยๆเนี่ยอย่างเช่นผมใส่ skill เนี้ยให้โปรตุเกส ต่อไปเนี้ยโปรตุเกสไปลง action ที่ theater จะได้เพิ่มอีก1 action point ซึ่งแปลว่าถ้าผม อัปเกรดโปรตุเกสเป็นเลเวล1เนี่ยเป็น1 action point ไปลงก็กลายเป็น2 action point ทีนี้ในอนาคตเนี่ยสมมติ ผมไปเรียนมาเพิ่มอีกเห็นปะสัญลักษณ์ที่เป็นรูปเนี้ย ทำให้โปรตุเกสเนี่ย กลายเป็นเลเวล2 action point ทันที ที่มีการเรียน skill ไปอย่างซึ่งแปลว่าถ้ามีตัว worker ตัวอื่นไปเรียนให้อ่ะโปรตุเกสถ้าเรายังไม่ถูกใช้อ่ะ ในรอบนั้นอ่ะมันอัปเกรดทันทีเลย แต่ถ้าถูกใช้ไปแล้วก็ช่างมัน ครับ นี่อย่างเงี้ยมีคนไปเรียนมาอีกอ่ะต่อ action point อ่ะไปเรียนมาอีกปึ๊บแปะ3แล้วโปรตุเกสจากเลเวล2ก็อัพกลายเป็นเลเวล3ไปเลยเทพๆเนี่ยเห็นว่าจบรอบโปรตุเกสต้องจ่ายค่าจ้างด้วย แล้วก็โปรตุเกสเนี่ยถ้าหากไปลง action ที่นี่เวิร์กช็อปนะครับได้เงิน1บาทตามจำนวน trick ที่ได้สร้างโหดอันนี้แรงมากได้เงินแบบปั๊มตัง รัวๆเอาไปลงที่เวิร์กช็อป จาก3 action กลายเป็น4 action point ลงบวก1กลายเป็น5 action point ใช้การ์ด action รวมเป็น6 action point อย่างโกง โปรตุเกสมันมากนะเกมเนี้ยทำให้เราสามารถ custom อะไรที่คิดท่า combo แปลกๆได้ทำให้เกมมี variance สูงขึ้นมาก หมดแล้วสำหรับ Academy นะครับ สุดท้ายคือ Dawn of Technology นะครับ Dawn of Technology เนี่ยเขาบอกว่าเราจะมีแผ่นนี้ขึ้นมาแผ่นหนึ่ง อ่ะ เราจะมี action prepare เครื่องจักร เขาเรียก contraption อันนี้เรียกว่า contraption นะครับมันจะมี contraption เต็มเลยสำหรับสีอื่นๆ ถ้าเป็นของดวงตาก็จะเป็น contraption แบบนี้ นะครับ contraption เนี่ยเขาจะบอกว่าเราสามารถจ่าย1 action point กับเงิน2บาทเพื่อสร้าง contraption ได้1 action นะสมมุติผมมี action point เหลือจ่าย1 action จ่ายอีก2บาทเพื่อสร้างอีก contraption ได้ ทีเนี้ย contraption ตัวนี้บอกว่าในขณะที่เรา prepare กลเนี่ยถ้าทรัพยากรเราไม่พอ เราต้องการ prepare กลแต่ว่าของเราไม่พอเราสามารถพลิก contraption ได้อย่างเงี้ยสามารถลบของที่เป็นสีส้มหรือสีขาวได้อันหนึ่งพลิกอันหนึ่งเพื่อลบของอีกอันหนึ่งได้ณเวลาที่เราจะ prepare นะครับทำให้ มีท่าได้แบบไม่ต้องมานั่งเสียเวลาซื้อของที่ market อะแบบบางทีในเกมเนี้ยถ้าเล่นเกมเก่งๆเราจับ action ได้เลยเฮ้ยคนนี้ลง action ที่ซื้อกลแล้วเดี๋ยวมันจะต้องไปลง action ซื้อของและมันเดี๋ยวค่อยมา prepare แล้วค่อยไปลง ที่ เวที ซึ่งนั่นแปลว่าเราอ่ะจะประหยัด step ไปได้หนึ่ง step ผมซื้อกลผมไม่มาซื้อของแล้วผมลง prepare เลยเพื่อ ใช้ skill ของ contraption แทนทำให้ prepare กลได้ทันทีแล้วก็เอาจากตัวในที่เรามีเนี่ยไปลงในเวทีแล้วก็ลงกลสู้ได้เลย ทำให้ step การเล่นของผู้เล่นอื่นขาดจังหวะแบบพลิกได้เหมือนกันถ้าเล่นดีๆนะโหดมาก นะครับก็จะมีหลายตัวอย่างถ้าเป็น ผีอ่ะบ้าบอมากสามารถสลับ assignment card ในมือได้เลยใช้ skill contraption ปุ๊บใช้แล้วพลิก contraption ใช้แล้วพลิกนะcontraption ใช้แล้วพลิกใช้ได้รอบละครั้ง นะยุคละครั้ง ก็คือแบบสลับ assignment card อย่างเช่นคนที่มี Festival of Magic ดูเลยดูเกมออกอ่ะเขาดูเกมออกเขาขอเปลี่ยนสลับการ์ดเป็น Festival of Magic วุ้มเจ๊งรอบนั้นเจ๊งคือเอามือเอาปืนขู่ไว้เลยเฮ้ยฉันมี Festival of Magic นะ คนก็จะกลัวมันจะเริ่มเล่นเกมกักกัน นะครับหรืออย่างตัวเครื่องจักรนะครับพวกเครื่องจักรสามารถใช้ contraption เพื่อปั๊มตังรัวๆได้ ทีนี้ contraption ที่พลิกแล้วมันจะพลิกนี้จนกว่าอะไรเมื่อไหร่ก็ตามตอนจบยุคเมื่อจบยุคถ้าเรามี shard เติมตาม requirement ของมันเห็นไหมอย่างสล็อตแรกเนี่ยต้องการ1 shard ถ้าผมมี shard หนึ่งอ่ะ contraption ผมจะ reset กลับมาใช้ใหม่ได้ในยุคหน้าแต่อย่างเนี้ยมันต้องการ2 shard ใช่ไหม contraption นี้จะไม่ถูก reset อย่างเนี้ยต้องการ3 shard contraption ก็จะไม่ถูก reset เหมือนกันตรงนี้หมายความว่าถ้า contraption ถูก reset กลับมาได้ผมจะ1แต้ม ถ้าเนี้ย contraption ถูก reset กลับมาได้ได้อีก1แต้มนะครับ หมดแล้ว contraption สุดท้ายกลส่วนตัว กลส่วนตัวบอกว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเรียนกลส่วนตัวมากฎในการเรียนเหมือนกัน fame ต้องถึงถ้าไม่ถึงจ่ายเงินแทนส่วนตรงนี้มี requirement เพิ่มนะครับเราจะทำการ prepare กลของส่วนตัวได้ ก็ต่อเมื่อเรามี contraption ครบ3ชิ้นมีของครบปุ๊บเหมือนเดิมอ่ะก็คือต้องมี contraption นะครับ อยู่ นะครับไม่จำเป็นว่าต้องที่เปิดนะจะคว่ำก็ได้หรือหงายก็ได้เราถึงจะทำ action prepare trick ได้นะครับทีเนี้ยกลส่วนตัวทุกคนอ่ะจะมีความสามารถด้านล่างนะครับต่อไปเนี้ยเวลาเราเรียนกลส่วนตัวปุ๊บกลเนี้ยมันจะถูก repair อย่างเงี้ยมันจะถูกแทนที่ด้วยมัน จะเอามาแทนที่ multiplication mutilation เมื่อเราสมมติว่าเจ้าของกลส่วนตัวเรียนกลตัวเองมาปุ๊บ เอา mutilation ในกองทิ้งไปเลยแต่ถ้าเกิดมีผู้เล่นอื่นเขาเรียน mutilation ไปแล้วไม่สนใจไม่เป็นไรเราไม่ไปทำลายเขาหรือถ้าเกิดเรามีกลที่เป็น mutilation อยู่ในเวิร์กช็อปตอนเริ่มเกมมันได้เลือกกลฟรี1อันเนี่ย เราไปเลือกกล mutilation แล้วเราได้เรียนกล ไอตัวเนี้ยมาปุ๊บเอาไอ้กล mutilation ที่เราได้ฟรีในตอนเริ่มเกมออกไม่ค่อยมีเหตุการณ์นี้เหตุการณ์แบบนี้ไม่ค่อยเกิดหรอกอย่างมากก็แค่เราเรียนแล้วก็เอา mutilation ออกจากกองหรือไม่ก็ถ้ามีคนอื่นเรียน mutilation ไปแล้วเราก็แค่เรียนกลนี้มาโดยที่ไม่ต้องไปทำลายคนอื่น ง่ายๆไม่มีอะไร ถ้ายังไม่มีคนเรียนเอาออกถ้ามีคนเรียนแล้วไม่เป็นไร ครับค้างไว้งั้นแหละ กลส่วนตัวมีเยอะมากนะครับทุก character มีกลส่วนตัวหมดทุกตัวเลย นะ ที่น่าสนใจเนี่ยอย่างไอเนี่ย เบอร์นาร์ดเนี่ย Legendary Shark Tank เนี่ย กลส่วนตัวของเขาอะนอกจากให้เห็นมาโห2แต้ม2บาท1 shard นะกลแค่เลเวล1นะ ความสามารถติดตัวมันคือสามารถหมุนยังไงก็ได้โดยที่ไม่ต้องสนใจสัญลักษณ์ ดังนั้นกลส่วนตัวจะสนุกมากถ้าเอาไปอัปเกรด ที่ Practice Room Practice Room บางอันมันทำให้เราสามารถเรียนกลเอากลซ้ำลงที่เดิมได้ มันทำให้เท่ากับคนส่วนตัวของเราที่มี skill ติดตัวอยู่แล้วอันนึงทำให้มี2 skill combo กันบ้าบอมากเกมนี้ภาคเนี่ย สนุกสนุกจริงสนุกจนเฮ้ยผมเอาจริงผมติด Trickerion มาจากตัว Dawn of Technology เลย สนุกมากนะครับ ถ้าไม่ซ้ำเล่นได้ไม่เบื่อ อ่ะ หมดแล้วนะครับ ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจสุดท้ายคือ มันทำให้แต้มเปลี่ยนเกมเนี้ย ปกติเนี่ย3 บาทเป็น1แต้มแม่ชาติละแต้ม มันกลายเป็น3ชาติ2แต้ม เศษปัดขึ้น แล้วที่ดีก็คือ max 20แต้มนะครับ ไม่ใช่คุณมี200บาทได้100แต้มไม่ได้แล้ว max แค่20แต้มในแต่ละประเภทที่สกอร์เท่านั้นนะครับ โอเค มีชาติเยอะๆก็ได้แค่20แต้มบ้านนี้ปั๊มชาติง่าย แล้วก็อะไรอีก หมดแล้วนะครับ หมดแล้ว เท่านี้ ทีนี้เพิ่มมา ขอบอกว่าคุณต้องใส่เทคโนโลยีคุณต้องใส่ไอ้นี่นะ Academy ไม่ใส่อ่ะ เกมไม่อิ่ม ใส่ Academy อย่างเดียวไม่พอนะ ถ้าเล่นเป็นแล้วควรจะใส่ Dawn of Technology อีกตัว จะทำให้เกมสนุกมากสนุกแบบ ติดยาผมก็พูดเลย Trickerion เล่นแล้วเหมือนติดยาตอนเนี้ย กินพอพูดแล้วอย่างนี้ดี โอ้ยสนุกมากนะครับ ก็ เกมดี มันถ้าใส่ตัวเสริมอะ character เป็นตั้งเลยนะเนี่ยเห็นปะเยอะมาก ไม่มี character เพิ่มอีก skill เปลี่ยนนะทุกตัว skill เปลี่ยนอีกหลายตัวเลย นะครับ โอเค แล้วท่าก็ไม่ซ้ำสนุกไม่เบื่อ นะ ลองดูไว้เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ อาจจะได้เล่นจริงกับหลายๆคน เพราะว่าอันนี้เล่น2คนไม่ไหว เล่นแบบแทน2คนก็น่าใช้เวลาเยอะอยู่แล้วก็เหนื่อยเหนื่อยพอสมควรถ้าแบบ เดี๋ยวไว้มีโอกาสเล่นจริงนะครับ แล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ เพิ่มอะไรไม่เยอะหรอก เพิ่มโปรตุเกสตัว Academy เพิ่มอะไรบ้าง เพิ่มโปรตุเกสเพิ่ม อีเวนต์เพิ่มการ์ด เพิ่ม action ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ action ก็เรียนจดหมาย เปิดจดหมายใหม่ renovate ห้อง เอาคนที่เรามีไปอัปเกรดลงในห้อง เปลี่ยนคนไปเป็น income หรือว่า เอาไปอัปเกรดลง practice room คนที่อัปเกรดลง practice room ไม่เสียแค่เก่งขึ้น แต่คนที่อัปเกรดลง classroom เนี่ย ต่อไปเนี้ยจะไม่สามารถเราลง จะทำให้ไม่สามารถ prepare ในเวิร์กช็อปได้ต่อไปแล้ว แล้วก็ตอนจบยุคเนี่ย หลังจากเกิดการแสดงครั้งสุดท้ายเนี่ย คนที่ อยู่ใน classroom เนี่ย ที่ยังเหลืออยู่ในเวทีถูกเคลียร์ทิ้งออกหมดเลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเรียนกลใหม่ไปแทนกลที่อยู่ใน classroom ไอ้ marker ตรงนี้ก็ทิ้ง นะครับ marker ใน classroom ย้ายไปมาได้ แต่ไม่สามารถย้ายออกไปอยู่ที่ practice room ได้อีกต่อไปแล้ว นะครับ โอเค Dawn of Technology เพิ่ม Contraption แผ่นนี้ขึ้นมา เพิ่มกลส่วนตัวที่ทำให้เกมสนุกขึ้นมานะครับ เพิ่มการ์ดอีกใบหนึ่ง อย่างละใบของ location นะครับ หมดแล้ว เท่านี้ นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า แล้วก็เดี๋ยวจะมีสอนเล่น ไม่ใช่สอน combo ต้นต้นเบื้องต้น ให้คนเล่นใหม่เล่นยังไงไม่เบื่อ เอาจริงๆถ้าตามผมอะตามที่ผมพูดนะ ก็ พอรู้วิธีเล่นคร่าวๆแล้วรู้ว่า action ไหนควรลงอะไร action แรกควรลง downtown สำหรับตัวพ่อนะครับ รอบที่2ถ้าไม่แสดงก็prepare ไว้ รอบ2อ่ะมีแสดงกลสักครั้งหนึ่งก็โอเค มีใครเล่น4คนอ่ะมีคนแสดงกล2คนอ่ะก็สบายแล้ว นะครับ เออรอบหนึ่งไม่ควรแสดงกลรอบ2แสดงกลได้นะครับ รอบ3อาจจะหยุดมาแสดงกลอีกรอบ4นะครับ รอบแรก เน้นให้มี worker เยอะที่สุด worker เนี่ยรีบปั๊มแต่ตอนแรกให้มีหลาย ๆ คนนะครับ ทุกรอบควรมาเก็บการ์ดแมวดำ Special Assignment Assignment ชุดแรก ๆ ที่คนหยิบคนเป็น downtown downtown เพื่ออะไร เพื่อทำให้สามารถเรามี action พิเศษ เซตหน้าลูกเต๋า เปลี่ยนหน้าลูกเต๋าเป็นเลขอะไรก็ได้นะครับ จั่ว การ์ดใช้ action น้อยลงหนึ่งจ้างคนใช้ action น้อยลงหนึ่งจ้าง apprentice ทีเดียวสองคนจะจ่ายเงิน3บาท อะไรเงี้ย มันทำให้เรา สร้าง engine ได้เร็วขึ้นนะครับ ถ้าเราไปลงเฉยๆเนี่ย เราไม่ใช้ Special Assignment อะ หนึ่งตัวได้ทำอย่างเดียว แต่ถ้าใช้ Special Assignment อะหนึ่งตัวที่ลงมีมูลค่าเท่ากับสองตัว ดังนั้น แรกๆเก็บ Special Assignment ของ downtown ดีที่สุดนะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยถ้ามีโอกาสก็ จั่ว Special Assignment ของ ไอเนี่ยลงละครเพิ่มนะครับ เพื่อดูว่าเรามีอาวุธอะไร ทีนี้โปรโตเก้นะ เก็บให้ได้ทุกรอบอย่างละ skill โปรโตเก้ skill ไม่ดีไม่เป็นไร ขอแค่เอา3 action point ก่อน เราค่อย replace skill ได้ หลังจากนั้นอะโปรโตเก้จะ replace skill ได้อิสระเลยนะครับ ก็คือลงปุ๊บ เอา skill ใหม่มาแทน skill เก่าได้ skill ที่น่าสนใจของโปรโตเก้ก็คือ skill นี้ เพิ่ม action point ในโรงละครทำให้เก่งมาก ไม่ต้องจ่ายค่าจ้างทำให้ชีวิตดีดีมากดีขึ้น ภาคนี้เงินไม่ค่อยพอนะครับ แล้วก็ ที่แรงที่สุดเลยนะครับ จดหมายที่แรงที่สุดคือจดหมายฉบับไหนนะ นี่เผยไตเลยนะบอกเลย อันนี้แรงเกือบสุดนะครับ ลงเวิร์กช็อปได้บวก2 action point ถ้ามี Dawn of Technology ไอเนี่ยดีมาก เพราะ Dawn of Technology เนี่ย คุณต้องใช้ action point ในการ prepare มัน นะครับ อันนี้ดี copy action เพื่อนได้ ถ้าเกิดรอบนี้เราโฆษณา copy ความสามารถโปรตุเกสคนอื่นได้ไอตัวเนี้ย อันนี้ก็โอเคนิดๆ แต่ที่ดีมากๆเลยคือใบนี้ดีที่สุดในเกมดีแบบดีสุดๆแล้ว โปรตุเกสของเราอะอย่าลืมนะ skill ทำให้ได้แค่โปรตุเกสอย่างเดียวนะ ตัวอื่นไม่ได้นะ โปรตุเกสได้คนเดียว เว้นแต่ถ้าคุณเล่นอัญจารี อัญจารีจะ assign skill ของโปรตุเกสให้ลูกน้องตัวอื่นได้นะครับ อ่ะ ตัวนี้ นะครับ โปรตุเกสที่มี skill นี้บอกว่าเวลาเอา special assignment อะลงให้โปรตุเกส โปรตุเกสนอกจากจะได้ความสามารถของการแล้ว โปรตุเกสยังได้บวกอีกหนึ่ง action point จาก special assignment ใบนั้นด้วย ปกติ special assignment เนี่ยเราเลือกได้อย่างเดียวจะเป็น skill หรือให้เป็น action point แต่ถ้าโปรตุเกสมี skill เนี้ยได้ทั้ง action point ได้ทั้ง skill เลย โหดจัดๆนะครับ ดังนั้น ไอตัว Special Assignment หลายคนเฮ้ยมันโกงเปล่ามัน imba เปล่า ธรรมดาเพราะว่าต้องเกิดการแย่งกันที่นี่ มันจะเพิ่ม logic ขึ้นมาที่บอกว่าคุณไม่ได้ลง downtown คนแรกอย่างน้อยคุณก็ต้องมาลงตรงนี้คนแรกให้ได้เพื่อแย่ง skill คุณต้องเริ่มตัดสินใจแล้วถ้ารอบนี้ไอ้ skill นี้ดี downtown ดีต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งละ นะครับ โอเค ที่เหลือก็หมดละ ไม่มีอะไรนะครับก็ รอคลิปหน้า คลิปเล่นแล้วก็เผื่อมีเทคนิคจะเป็นสอนเล่นเทคนิคสำหรับเกมนี้นะครับ สำหรับ Trickerion เจอกัน สวัสดีครับ